คนใหม่คนใหม่
มาดิเฮ้ยครบยังอ่ะไปดิ
นั่งพี่รถมันล็อกอยู่
แต่ยันพี่ยัง
ไอ้เหี้ยผมฟังเราไปอีกคนอ่ะ
ป๊อกกี้ขับอ่ะเดี๋ยวพี่ขับ
ของเราไปอีกสองคนเหรอ
ถอดเอาสอง
มั่งอะมีไอ้ฟอดไปคนหนึ่งไอ้ฟอดกลับไปประสิทธิ์เดี๋ยวประสิทธิ์มาเดี๋ยว
พี่เสร็จเอาเลย
นี่ถามหมูทอดเลย
ไอ้เขาไปเบิ้ลนั่นอ่ะเอาไหมแล้ว
ออกมาออกมาใครอะพี่บิ๊กเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตอมพี่ตอม
ไอ้แม่งเดินมากูคุยเอง
โอเคพี่
ว่าไม่ต้องอยู่ใกล้ๆกันไม่ต้องอยู่ใกล้กันเดี๋ยวเหลี่ยม อ่ะว่า
รู้ได้ว่า
อืม
ก็เนี่ย
ตะโกนไม่ได้ยิน
เดี๋ยวถามว่าเรื่องตีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็พวกมึงว่าสูตรกูอะเอาว่าพวกกูเรื่องอะไรอะ
อ๋อที่น้องๆไปว่านะ
เออมันตลกมากเหรอ
น้องมันอาจจะอันนี้ก็ได้มันอาจจะแบบว่าความคิดเห็นของมันก็ได้ไงมัน
ไอ้ความคิดเห็นนะกูไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ย มึงถือปากกระหลามไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องเก็บพี่ต้องเก็บ
ฟังมึงกับทื่ออยู่เมื่อกี้กูเห็นนะ
พวกผมพี่ถืออ่ะ
มึงก็ถือเหมือนกัน
อยู่เมื่อกี้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เก็บแค่นั้นแหละเก็บอาวุธแค่นั้นแหละ
พี่ต้องเก็บพี่ต้องเก็บพี่ต้องเก็บ
กูไม่ได้ถือเลยกูไม่ถือมึงเห็นดูได้เลย
เออไม่คือของน้องมึงอะปากดีไง
ไม่กูคุยเองงานเนี้ยเพราะกูอยู่ในเหตุการณ์ตอนแรกกูแค่มาถามเฮ้ยเป็นไงก็รู้จักกันน้องๆแม็กไอใครว่าน่าจะเป็นไอ้เฮียแม็กที่บอกกูว่าก๊อปอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรกูไม่ว่านะเรื่องก๊อปกูไม่ว่าเลยกูบอกจริงเหรอกูถอดเสื้อใช่ไหมไอ้แม็ก
ไหนพูดเหรอ
ใช่ไหมมึงตะโกน
พูดว่ามันเหมือนมิสเตอร์เฟล
เอออ่ะเนี่ยกูมึงพูดว่าก๊อปกูไม่ว่านะกูแค่ถามว่าเป็นไงบ้างเพราะกูไม่ได้ดูชุดถูกปะอ่ะกูไม่ว่ากูเสร็จปุ๊บกูก็ไอ้เหี้ยจริงเหรอวะกูก็ถอดชุดพอถอดชุดไม่ได้ดิเหี้ยพวกมึงมาเหี้ยอะไรกะมาคราวนี้ไปมั่วเป็นปลาเหี้ยแล้วก็หัวเราะอะไรก็ไม่รู้
อันนี้กูอยู่
แล้วก็ปลานู่นปลาแบบปลาอะไรนะปลาแซลมอนอ้าปากเหี้ยอะไรเงี้ยมันใช่เหรอแล้วก็มาหัวเราะกัน
ไอ้ใครที่พูดอะออกมาดิสองคนอะกูได้ยินอยู่มึงก็ขอโทษเขาแล้วกัน
แล้วก็
ผมขอโทษแล้วกันครับ
ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
ผมขอโทษที่แบบเผลอพูดโดยไม่คิดอ่ะพี่
ไม่ได้ดิเรื่องนี้มึงพูดไปแล้วมึงก็ต้องรับดิ
จะให้ผมใช้ไงอ่ะพี่
ก็ใช้ทั้งแก๊งอ่ะเหมือนเดิมอ่ะกูรู้กูสู้มึงไม่ได้อ่ะแต่กูก็ตีพวกมึงอ่ะเพราะกูรู้เดี๋ยวมึงก็โดนชิงสูตรกูไม่ยอมหรอกพวกกูไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วแต่เดี๋ยวมึงเสียแน่นอน
แล้วนี่เอาไงอ่ะก็คุยกันไงอ่ะ
ก็ตอรี่กู24 ชั่วโมง
แต่กูไม่พร้อม24อ่ะ ควักทำเฮียเลย
บอกเลยพี่
ไอสัตว์ฟักเหรอฟักเหรอไอสัตว์เอาดิฟักเหรอไอสัตว์ฟักเหรอมาคุยมึงฟักเหรอไอสัตว์มึงกำลังไปเลเวล
คันนึงผมชนไปคันนึง
ชนแล้วเหรอ
เออ
โอเคโอเค
เร็วเร็วเร็ว
กลับมาเร็วกลับมาเร็ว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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมชนสัก
อยู่หน้าคุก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 
เอาไอสัตว์
คันไหนเป็นคันไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่รู้หรอก
ไม่รู้
นี่เอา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 นี่
ไอ้เหี้ยนี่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 
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนวะเหี้ยตรงไหนวะ
สีฟ้าหลุดไปคันนึงกำลังไปเรเบล
ขวามือขวามือตัวนึง
GTB นี่
ระวังระวังระวัง
ทำเลยทำ GTB ไว้ข้างหลังข้างหลัง
สีฟ้าพี่สกายเนี่ย
อัตราเล่น100 โล100 โลมันไม่
คันไหนเป็นคันไหนวะกูงงไปหมดแล้วตอนนี้
เหล็กพี่จีเหล็กจีเหล็ก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วให้ตัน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  ตันตันขวางเลย
สองอันอ่ะ
ตัวบัมไปไหนวะตัวบัมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่งี้อยู่งี้อยู่งี้มึงดูดิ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 ไม่ใช่ไม่ใช่มึงหันมาทางนี้ก่อนดิมึงอยู่ตรงไหนกันมึงอยู่ตรงไหนกันมึงอยู่ตรงไหนกัน
สะพานตรงสะพาน
สะพานไหนสะพานไหนสะพานไหน
สะพานแรกสะพานแรก
สะพานแรก
ตรงอีโวใช่ไหมตรงอีโวใช่ไหมตรงอีโวใช่ไหมโอเคโอเค
รถคันหนึ่งปิวอยู่รถคันหนึ่งปิวรถคันหนึ่งปิว
โวอีโวอีโว
ชนกูอีโวอีโวอีโว
เร็ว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 ถอยมาถอยมาก่อนไปนี่รวม100 โลรวม100 โลรวม100 โล
ผมอยู่
อยู่ไหนพี่ เลยโลอยู่ไหน
อยู่ตรงสะพานเลยตรงสะพานเลย
ไอ้รถกูพังลงเลยรถกูพังรถกูพังรถกูพังลงเลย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 
มาร่วมมาร่วมมาร่วมรถพังแล้วมาร่วมมาร่วม
กำลังไปกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
ลงเลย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  ตีเลยตีเลยตี
ระวังระวังระวัง
เล่นโมมาอีกแล้ว
อย่าเล่นกันเยอะ
เบนเอ็มหมดยังไง
นี้ใช่ไหม
หมดแล้ว
ไปดิเดี๋ยวไปเลเวลก็ได้ทุกคนไปเลเวลทุกคนขับเลเวลทุกคนขับเลเวลขับเลเวลขับเลเวลเลยเอาของให้เต็มก่อน เจอเอาก่อนเลยนะถ้าเจอเลเวลเอาแม่งเลย
พี่จะปาดรถเนี่ย
กูจะบอลนะเราตื้ออาวุธยังไงพอเราลงจากรถมันก็เก็บอาวุธนะ
เหรอ
เออ
แม่เหอะมันฟังง่าย
อยู่เลเวลอยู่เลเวล
โอ้โหยามาดีเลเวลเอาแม่งเลยสัตว์จะไปเอา
กันเลยมึงถอยถอยถอยเอโอไปรวมตรง100 โลเอโอไปรวม
100 โล100 โล100 โล
เป็นเน็ตไม่มีด้วย
มาจากกูมาจากกู
เข้าแบบเน็ตไหม
เลขอะไร
ไม่บอกว่าไม่ถือวะ
ลองรถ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 ด้วยลองรถด้วย
กูยังไงวะ แบ่งเอ้ยตองมาให้มันสองกันดิ
อยู่ห้าเนี่ยมาซ่องกันได้มา
3 1
เดี๋ยวอะไร
เอาดิไอ้สัตว์
ฮัลโหลครับ อันนี้แก๊งคุณโชคเหรอครับ
ใช่ครับไม่ครับ
คุณโชคเติบโตใหญ่แล้วนะครับช่วงนี้
ไอ้พวกเราอ่ะครบยังทำเป็นน้อยจังวะ
เฮ้ยเหลือยังอ่ะมายังอ่ะมายังอ่ะ
เอายังอ่ะเอายังอ่ะไอสัตว์มันเยอะจังวะ
เหลือใครอ่ะเหลือใครอ่ะเหลือใครอ่ะ
เอาเลยสัตว์ลุยนี่ประชาด่าเราไอ้เหี้ยอะไรไปดิ
ไป
ไปดิสัตว์แม่แม่
ไม้เปิดดิไม้เปิดดิไม้เปิดไม้เปิดไม้เปิดดิไม้เปิดอ่ะ
ไม่เปรียบต้องระวัง
ฝั่งหลังมันได้เปรียบนะด้านใน
ชอบลำนะ
หมัดค่อยๆนะเว้ย
ชอบลำนะ
หมัดหาตัวนะเว้ยหมัดหาตัว
ขอใส่กล่องก่อนแล้วกันแป๊บนึง
ทำไมกูได้ยินเสียง
มาดิสัตว์ใส่กล่องแล้วมาดิเหี้ยหัวหน้า
ค่อยเล่นนะหมัด
standby เลยสัตว์
ไอสัตว์โอ้โหหมอ
หมัดค่อยๆเล่นหมัดค่อยๆเล่นอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
โอ้โหเยอะกว่าไม่กล้าออกมามึงดูดิโคตรกระโปกเลยเหี้ยจะรับอย่างเดียวเลยทำไมเหี้ยเรียนนันทศิลป์ไหนสัตว์
ต่อยต่อยลำเลยนะต่อยลำเลยนะต่อยลำเลยนะเอ้ยมาแล้วมาแล้วเอาดิเอาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมา
แตกไปดิเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นด้วยใจเย็นด้วย
มาเดี๋ยวไหวชิวเลยเนี่ยเออพี่เกียวเอาไปตัวนั้นนะพี่ เดี๋ยวไปเจอ
โอ้โหเฮ้ย
ไหนไง เขามานะพี่
มา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวรออะไรอ่ะ ค่อย
เฮียกูเล่นไม้ดีกว่า เอาแม่งก่อนเลยเอาแม่งก่อนเลยเสียเวลาเฮียยังไงก็แค้นอย่างเดียว airdrop ไม่เอาหรอก เอาดิเอาแม่งดิ วิ่งเข้าไปดิ
มี12เปิดเลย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 รออะไร
ถอยมาเลยโหเฮียโหรีบจัด ไปดิดูเพื่อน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 ดิเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิเฮีย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ล่วง
โอ้โหถอย
สวย
ไปวิ่ง
โดนลุม
เอาดิ
เอาอย่าแทงกันเอง
ตาย ตาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมวนเข้าไปตรงไอ้นี่เลยไอ้
เปิดขึ้นหมูไปเลย
แล้ววงเนื้อวัวเลย เออกูจะได้วนมาเห็ดกูจะข้ามน้ำไป
ปลาไม่มีใช่ไหมที่หมูทอด
ไม่มีมีผู้หญิงคนนึง
ไปจีบใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ว่า
เฮ้ยเลเบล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 
เลเบล
โอเคโอเค
เลเบล
โอเคโอเคโอเค
ก่อนนะลงมาทางเลย
ตอนนี้เลเวลตอนนี้เลเวลตอนนี้เลเวล
ถอยออกมาถอยออกมาแอบดูไว้ก่อนถอยออกมาแอบดูไว้ก่อน
อยู่สังเกตห่างๆสังเกตห่างๆว่ารถ
โคตรห่างอ่ะโคตรห่างอ่ะโคตรห่างอ่ะ
แค่ขู่แค่ขู่แค่ขู่
เปล่าหลังเปล่า
เติมน้ำมันก่อนน้ำมันจะหมดได้เลย
จะติดก็เต็มที่ก็พวกมันแหละ
เรามีคนตอนเนี้ย
รู้นะมันน่าจะรู้
มันชอบเล่นในเลเบลไอ้เหี้ย
ก็ตีมันแก้ว่ะพี่มันได้เปรียบมันปาดได้
ลำหมอชอบลำ
มันชงเชงชงเชงอ่ะ
ตีอาวุธด้วยแหละ ตีทรัพยากรด้วยแหละ
ไม่ได้ไม่ต้องใช้
เออปุ๊บแม่งตีอาวุธได้ละไม้นั่นไม้ผูอ่ะของอาวุธเพิ่งหายมันเออ
มากูกำลังไปกูอยู่หน้าคุกแล้วใครอยู่ไหนบ้างรายงานหน่อยดิ
เริ่มกาชากันเยอะไม่เจริญมันได้แบบบ้านเราเยอะนี่
พี่ผมกำลังออกนอกเมือง
ได้เลยเบล
โอเคโอเค
ผมหยุดตรงโพหินกำลังเข้าไป
ทีเดียวเลยพี่รอจอดรอเอาไปเติมเลยทีเดียวเลย
เออรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
สังเกตอยู่ พี่พุยรอหน้าคุกอะ ทีเดียวเลย
แอบนะแอบนะแอบนะรอรวมทีเดียว
แอบผมแอบยังไงมันก็ไม่เห็นยังไงไม่เห็น หลังป่า ติมมันเดิม วนๆ
ถ้าบนบ้านบนคนตีคนตึ้งในเบลมันจะมีบ้านอยู่บนเนินเข้าอะมารวมบ้านบนเนินเข้าเอามันจะมีบ้านอยู่อะ
ไหนว่าบ้านเนินเขา
อันนี้ผมอยู่หมูแล้วพี่รอแป๊บ
เนินเขา
โอเคโอเคอยู่ตรงเนินเขาละ มองเห็นเลเบล
กี่คันอ่ะรถกี่คันที่เลเบลเห็นไหม
พี่สี่ประตูอ่ะมันจะออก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 จะออกจะออกไปแล้วจะออกไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปบัมตรงนี้เลย
หนึ่งคัน
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วประสิทธิ์ประสิทธิ์
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
คุกประสิทธิ์รอคุกช่วยคุก
สองคันออกไปสองคันออกไปสองคัน
โอเครอคุกเลยรอคุกเลย
ไฮเวย์ไฮเวย์นะคุกไฮเวย์นะคุกไฮเวย์นะคุก
คุกอยู่แถวคุก
ฟังมันอยู่ไฮเวย์นะคุกมันออกไปไฮเวย์นะคุกสองคันตอนนี้สองคัน
มึงเอาขับออกมาเลยขับออกมาเลยขับมาเลย
สามคันอยู่นะนะเอาไปเลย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 
อยู่คุกอยู่นะคุกอยู่นะคุกรอสวนอย่างเดียว
ลงก็หน้าคุกเลยก็ได้
กูสวนนะ
เลเบล
รอกูรอชนหน้าคุกนะ สรุปยังไงมันอยู่ไหนไอ้เฮีย
อยู่คุกพี่อยู่เขาคุกเนี่ยข้างบนเนี่ย
เห็นรถกูป่ะเห็นรถกูป่ะอยู่หน้าคุกเลยเนี่ย
เห็น
มาขับตามมาเลย
ไอ้สามคันอยู่ในเลเบลนะอีกสองคันผมไม่รู้แล้วว่าไปไหนแล้วแต่
งั้นไปเอาในเลเวลเลยไปจบไป
เออเอาในเลเบลไปเลยพี่
เกียวมายัง
แล้ว
แล้ว
ผมดูก่อนเดี๋ยวผมดูว่ามันเหลือกี่คัน
โอเค
ไอ้เหี้ยมันหายหมดแล้วพี่ไอ้สัตว์หายไปไหนวะ
อะไรของมันวะไอ้เหี้ย
ไอ้ตอนแรกมันเหลือสามคันเว้ย
แต่เมื่อกี้มันไปเหมือนมันไปจี้เหล็กนะเว้ยมันไม่ได้ไปหน้าคุกนะเว้ยเพราะกูดักรอหน้าคุกอยู่
จี้เลยเวลาพี่ไปจี้มันเลยแม่
มึงเนี่ยไอสัตว์คนดูเลกูเหี้ยของกูเนี่ยไอสัตว์
ไอ้ก็ตอนแรกดูแล้วไง
ว่ามันต้องไปเหมืองเชื่อกูดิมันต้องไปเหมืองให้กูเจอรถเจอคันนึงใครก็ไม่รู้
จะบอกว่าอีกสาม
เจอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ล่อไปกันละไอ้เลเบล
มาดิมาดิเออโอเคโอเค
เอาเลยลงมาลงมา
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอะไอ้เหี้ย
เลเบลไง
ไม่ใช่มึงอยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
รออยู่ตรงไหนรอ
เลเบลเนี่ย
โอเคโอเคมาดิโอเคอยู่หน้าเลเบลมาดิ
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
เอาปั๊มดิ
ปั๊มเลยเจอแล้วปั๊มเลย
วิ่งไปทางสนามบินวิ่งไปทางสนามบิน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 เลเบล
เนี่ยทำซ่องสีทำซ่องสีซ่อม
แดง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 
เอาเลยเอาเลยนั่นน่ะ ได้วูมาคันหนึ่งเดียวกันเหรอ
ได้อีโวคันหนึ่ง R35 คันหนึ่ง34
อีโวเฮนิโว
ระวังระวังระวัง
ไอ้เอาสองคือมันไอ้ต้มดำป่ะต้มดำของมันใช่ป่ะ
ต้มดำระวังระวังเพื่อนหลุดเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอีโวกลับมาถอยมาทุกคนถอยมาถอยมาก่อน
ลงมาเล่นเล่นเล่นหน้าคุกไอ้เล่นเต้าหน้าเลเวลเล่นเต้าหน้าเลเวลอะ เล่นเต้าหน้าเลเวลอย่างกัน
รถนี้พังแล้วรถนี้พังแล้ว
ไอ้เออ
เอาตามซ่องอย่าพังเอาตามซ่องเนี่ยเอาตามซ่องเนี่ยเอาตามซ่องเนี่ย
ขอเอาสองเอาสองเอาเร็วเร็วเลย
เรียบป้า
พังแล้วลงพังแล้วลงเลยลงเลยลงเลย
อีโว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 หลังอีโวหลัง
โอ้ยเฮ้ยโทษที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 
วับจัดเลย
ไปลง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  นี่ไงสัตว์ล่วงไปดิ
พี่ยกเอาตัวนี้เอาตัวนี้รอตัวนี้ เจ้าเมาหลังเมาหลังสองเมาหลังสองเมาหลังสอง
เฮ้ย นี่ไงสัตว์ล่วงไปดิทะลึ่งเหรอ โอ้โหเฮ้ย
อย่าลืมดูน้ำอาหารเด้อ
ที่เหล็กไม่มี
60 กว่าเพื่อน
ขุดแร่ว่ะขุดแร่เพียบเลยขุดแร่เพียบเลยขุดแร่เพียบเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอเคขึ้นหน้าเวแล้วขึ้นหน้าเวแล้ว
ใจเย็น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 ให้มันขุดแร่ไปใจเย็นใจเย็น
ก็อย่าให้มันเล่นก่อนนะอย่าเล่นตัวก่อนนะ
อย่าให้มันเห็นนะอย่าให้มันเห็นนะ
เฮ้ยใครมาวะเนี่ย
มีคนเห็นผมละมีคนเห็นผมละ
โอเค
จากขุดแรกแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยแต่เลิกกู80ไปตอนเอ้ยทำไมเลิกกูทำไมเลิกกูเสียแล้ววะ
มันขับไปมันขับไปมันตามเรามาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วเฮ้เกลเกลออกมาเกลออกมาเกล
ออกมาออกมาพี่ออกมาออกมา
มันเหินมาแล้วมันเหินมาแล้ว4 คัน4 คัน4 คัน5 คันมา
ได้
สะพานแรกสะพานแรก
มาเร็วแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่หน้าคุกไปเล่นหน้าคุกไปเล่นหน้าคุกไปเล่นหน้าคุก
หน้าคุกลากมาหน้าคุก
ลากมาหน้า
รีบรีบไปรีบไปพี่เดี๋ยวผมดูหลังฮะ
ลากมาหน้าคุกลากมาหน้าคุกลากมาหน้าคุก
กำลังถึงมันกำลังจะถึง
ออกมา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 แล้วออกมาแล้วรีบเลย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 
ประสิทธิ์มายังให้ทุกคนมายัง
จะถึงแล้วพี่
กำลังจะถึงก็ถึง
มาเดินไปก่อนเกลเดินมาก่อนหน้าคุกสวยเกล
ตำรวจ
มาก่อนมาก่อนมาก่อนพี่ตรงเลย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 
อยู่หน้าคุกตรงเนี้ยเอาเลยพร้อมปั๊มพร้อมปั๊มตรงเนี้ยหน้าคุกก็เลย
ได้แล้วกำลังเข้าไปกำลังเข้าไปกำลังเข้าไปถึงแล้วพี่ถึง
มาเลยมาเลยหน้าคุกหน้าคุก
รวมโยไปรวมข้างหน้า ชมพูอ่ะรวมรถชมพูอ่ะเออ
อยู่หน้าคุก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 
เล่นข้างหลังคุกเนี่ยข้างหลังคุกไป
พังอ่ะรถผมพัง
อยู่หน้าคุกมาอยู่หน้าคุกรถคันไหนพังบอกดิ
เขียวรถเขียวรถเขียวจะพังแล้วรถเขียวจะพังแล้ว
รวมหน้าคุกรวมหน้าคุก
หน้าคุกรถผมจะพังแล้ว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 
ถอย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 เอาดิเอาดิถอยเอาดิเอาดิ
เอาลง
ถอยดิถอยดิลงดิ
มาตรงรถชมพูมาตรงรถชมพูมามา
ลงเลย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  เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าแม่งเลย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 ไปดิ
ไอ้ไม้หมัดอ่ะหมัดไม้อ่ะวิ่งเข้าไปเลย
มันได้มา ไม้มาไม้มาไม้
มันยังเยอะอยู่นะใครว่ารถวะ
ข้างหลังคือรถใครอ่ะ
คน10 คนมัน10 คน
เท่าเราพอเรา
เขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาต้มโดน
มาแทงได้ไงเนี่ย เกินไปละ
โอ้ย ล่วงไปดิ
ยังครับ
ล่วงไปดิไอ้สัตว์ เพื่อน เฮ้ยเพื่อน ล่วงไปดิไอ้สัตว์
เอาพี่โทษโทษ
ล่วงเอ้ยเอาดิโทษเล่นคนเดียวเลย ดิชกกันดิ เฮ้ย ไอสัตว์มาดิมาดิทำไมหรอ หลบดิ
ทีละคนได้ไหม ไอ้มังกรไปไหนวะ
กูตีเองไอสัตว์
เนี่ยเยี่ยนี่ปากดีมังกรเนี่ยเอามันนี่เออปากดีนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ นี่ไงสัตว์ล่วงไปดิ
สวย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 
แวบหมูผมแวบหมู
นี่ดิไปดูนั่นคนเดียว
ทานเออทานนะกูว่าแน่นอนเพราะแม่งฟาร์มเมื่อกี้แม่งยังฟาร์มเลยสัตว์ เฮ้ยเจออีโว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 
อยู่ไหนพี่
ไหน
นี่แยกแยกกันเนี่ยแยก
เจอ หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ทางมา
แยกโรงพยาบาลแยกโรงพยาบาลแยกโรงพยาบาล
สวยสวยสวย
แยก
ทางมาหน้าโรงพยาบาลทางมาหน้าโรงพยาบาล
ทางไอ้นี่ไฮเวย์ไฮเวย์ทางออกไฮเวย์ทางออกไฮเวย์ทางออกไฮเวย์
กำลังเข้า
มันออกไฮเวย์มันออกไฮเวย์รถพังแล้วมันพังแล้ว
อีโวรุดอีโวรุดเอาอีโวเนี่ยอีโวรุดเนี่ย
แปะไอ้แปะอยู่หลังไอ้แปะจะพังแล้วไอ้แปะจะพังแล้วไอ้แปะจะพัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาก่อนมาก่อนมาก่อนไปไหนแล้ววะเฮ้ยล่วงไปหนึ่ง
ลงไปนึ่งแล้วลงไปนึ่งแล้ว
ลงกูพังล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 ง
ลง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 ดิลงเลยลงเลย
เฮ้ยลงไปดิเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
กำลังเข้าถึงโรงพยาบาลอยู่แล้ว อ๋อเห็นแล้ว
สวยสวยสวย
ลงลงลง
สวยเอาดิ
มันเล่นเนินมันเล่นเนินระวังระวัง
มันเล่นเนินนะมันเล่นเนินนะพี่
สวยพี่เกลสวย
นี่ไงสัตว์ล่วงไปดิ
ใจเย็นใจเย็นพี่เกล
สวยเกล เฮ้ยเขาดี
ตาย
นี่ไงสัตว์ไปดิ โอ้โห โอ้โห
โง่นะไอสัตว์โง่นะเฮีย
โอ้โห นะครับสุดท้ายก็เกิดเรื่องจนได้เนาะ ไม่ว่าอย่างไงนะครับตอนนี้ได้มีสงครามแล้วเนาะ นะครับระหว่างขาวกับดำนะฮะแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับใครจะยอมแพ้ก่อนกันนะครับบอกเลยว่าศึกนี้24ชั่วโมงไม่มีการยอมแพ้กันแน่ๆผมพูดเลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ